สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคในการต้มลูกเดือย ต้มยังไงให้ลูกเดือยของเรานุ่มฟูอร่อย และที่สำคัญคือไม่เหม็นสาบ ไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะนำลูกเดือยจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัม นำมาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างสักประมาณสองรอบค่ะ เพื่อเอาเศษฝุ่นออกไปให้หมดนะคะ พอเราล้างลูกเดือยเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำลูกเดือยมาแช่ไว้ในน้ำเป็นเวลาหนึ่งคืนค่ะ สำหรับลูกเดือยของเราก็แช่ครบเวลาหนึ่งคืนแล้วนะคะ เม็ดก็จะใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดสักประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะ เพื่อให้ไม่มีกลิ่นสาบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการต้มลูกเดือยนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป สอง ลิตร ต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำของเราเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่ลูกเดือยที่นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อ ต้มต่อด้วยไฟกลางเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ สำหรับลูกเดือยของเราก็ต้มครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะตักลูกเดือยขึ้นมาชิมค่ะว่าสุกนิ่มได้ที่ตามที่เราต้องการหรือยัง ถ้าสุกนิ่มได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยนะคะ นำฝาหม้อมาปิดอบไว้ เดี๋ยวเราจะแช่ลูกเดือยในน้ำร้อนจนกว่าลูกเดือยของเราจะเย็นสนิทค่ะ ค่ะ สำหรับลูกเดือยที่เราแช่ในน้ำร้อนนะคะ ตอนนี้ก็เย็นสนิทดีแล้วค่ะ การทำวิธีนี้นะคะ ก็จะทำให้ลูกเดือยของเรา นุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายไม่แข็งนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมากรองเอาน้ำออกค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการต้มลูกเดือย ต้มยังไงให้นุ่มฟูอร่อยเคี้ยวง่าย เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถนำไปรับประทานได้เลยค่ะ จะนำไปใส่น้ำเต้าหู้สลัดหรือทำเต้าส่วนก็ได้ค่ะ เป็นเคล็ดลับที่ทำง่ายๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ